ปืนมาลั่นใส่จ้ะ
ฉันตั้งใจยิงมันนี่แหละ
มันเป็นยังไง
ตรงไหนนี่ยืนตรงไหนตอนเมื่อกี้นี้
พึ่ง
ตายืนตรงไหน
นี่ยืนนี่เลยมา
มือข้างไหน
ทำให้ เดี๋ยว
แล้วเมียอยู่ตรงไหนตอนนั้น
เมียอยู่นี่แหละ
เมียยืนตรงไหนเอาเมียมา
มันปัดผมมาอย่างนี้น่ะ
เมียปัดมือไหนปัดมือซ้าย
รถเหนียว
อ๋อ
แมน
เมียไป
แมน
แค่นั้นเองเสียบแล้วก็มาตรงนี้
ใช่
แล้วใครเรียกรถพยาบาล
พี่น้องฉันเต็มบ้าน
พี่น้องเรียกกันมันช่วยกัน
แม่ แต่ผมไม่เสียไปมากต้องเสียไป
มันเสียบหนัง
ผมเป็นคนเอาไปเอง
เมียไปอยู่โรงพยาบาลแล้วขอบคุณมากพาไปส่งใช่ไหม
ผมเป็นคนพาไปส่ง
อย่างนี้มันก็เหมือนกึ่งอุบัติเหตุทะเลาะกันนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องเมียมาให้การอีกทีนึงถ้าเมียไม่ติดใจอะไรไงก็ว่ากันไปแต่ลุงไม่หลบหนีอยู่แล้วแหละอายุขนาดนี้
วันนี้เราที่ลบกันไหน
<laughs> ญาติพี่น้องเดี๋ยว ตามไปดูลุงแล้วกันเนาะ ตำรวจต้องทำตามขั้นตอนก่อน เนี่ยโอเค ว่าเมียติดใจไหมแม่อะไรไหม นี่ก็พาไปสงบสติอารมณ์นะ ไปเยี่ยมได้เอาข้าวอะไรไปเยี่ยม
พึ่ง
เป็นอุบัติเหตุ
ลั่นเอาลั่น
เอาเถอะฉันพูดเรื่องจริง มันไม่ต้องดักลังลาดไหนใครหรอก
อ้าว
ฉันจะพูดเรื่องจริง
มันเป็นยังไง
ฉันตั้งใจยิงมันนี่แหละ
นั่น
ให้มันแจ้งข้อหาฉันเลยพยายามฆ่าฉันอยากไปอยู่ในคุก
ตก เปรียบ
ทำไมคุณตาถึงยิงแกล่ะครับ
เออเป็นอะไรเพราะอะไร
เพราะสาเหตุอะไร
อ้าว
เขาหาว่าฉันเมาฉันนอนดูเฉยๆแต่แท้น่ะ มันนอนด่านอน เอามาตบเถอะปูเอาเถอะ
ว่าอะไรคุณตาเลยนะเดี๋ยวผมจะเอาคุณป้าเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลก่อนนะ
ครอบครัวน่ะ
คุณตาใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะ โดนยังไงมาครับ คุณยายไปทำยังไงถึงโดนมาครับ
แฟนเอาไอ้ปืนยิงจ้ะ
แฟนเอาปืนยิงตั้งใจยิงหรือปืนลั่น
ปืนมาลั่นใส่จ้ะ
ปืนลั่นใส่เนาะเขาจะไปยิงปลาเหรอ
จ้ะ
แล้วแฟนอยู่ไหน
แฟนอยู่ในบ้าน
ก็ วันนี้ก็เป็นเหมือนกับ เป็นปัญหาในครอบครัวลุงแกก็59แล้วภรรยาก็46ค่อนข้างที่จะมีอาการเมานิดหน่อยแล้วก็แกยอมรับเลยเพราะว่าหนึ่งทะเลาะกันแล้วก็เป็นเรื่องที่ภายในครอบครัวแน่นอนแล้วแกก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่เป็นญาติกันหมดเลยก็เห็นเหตุการณ์นะครับเป็นลักษณะของมือปัดแล้วก็ไอ้ปืนยิงปลาเนี่ยก็ฉมวกลำแหลมนะครับก็ไปเสียบมือบริเวณผิวหนังนะครับก็นำตัวส่งโรงพยาบาลญาติพี่น้องก็โทรตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยส่งไปที่เรียบร้อยแล้วก็ปลอดภัยและทำการรักษาอยู่ในส่วนของลุงก็จะพาไปสงบสติอารมณ์แล้วก็ไป จดรายละเอียดบันทึกเหตุการณ์ไว้ก่อนนะครับส่วนตัวภรรยาถ้ารักษาดีขึ้นแล้วจะมาให้การหรือจะดำเนินการยังไงก็เป็นส่วนของทั้งสองฝ่ายที่มาพูดคุยกันที่สถานีตำรวจครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ